สวัสดีค่ะ วันนี้เราพานะคะ มาชิมชวนผัดผักนะคะ นี่นะคะ เราใส่หมูให้เป็นวิตามินหน่อยนะคะ ผัดบรอกโคลีนะคะมาผัดบรอกโคลีนะคะกระดอกขนะดอกกระหล่ำนะคะ นี่นะคะนะคะ อร่อยแล้วก็ใส่พริกไปหน่อยนะคะร้อนๆเลยจ้ะร้อนๆเลยค่ะ อร่อยจ้ะวัตถุดิบก็มีนะคะบรอกโคลีนะคะ ดอกนะคะ ดอกกระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำนะคะ แล้วก็พริกนะคะพริกหมูนะคะ เครื่องปรุงรสซอสหอยนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดทีเดียวแล้วก็เอาขึ้นนะคะร้อนๆนะคะ ร้อนๆน้ำหอมเนี่ยกลิ่นกำลังร้อนๆเลยนะคะ มาชวนชิมชวนกินนะคะ อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ ผัดบรอกโคลีดอกกระหล่ำหมูนะคะ อร่อยมากๆนะคะ ชวนชิมให้ถึงใจเลยนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่มากนะคะ ถ้าเราผัดผักนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นเมนูสั้นๆ คลิปสั้นๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ